คนที่นี่เขาชอบสร้างบ้านไม่ต่ำกว่า3ชั้นฮะข้างในเนี่ยเวลาแกะออกมาเนี่ยมันจะ
你还有哪个能选？
ต่อไปไอ้ ขอแกะตะเกียบให้หน่อยจะ
你
หอมมัน
这个，再来点个。
เอาอีกแล้วฮะ นี่สโน ไปเลยครับ นี่มา เที่ยวบ้านเพื่อนครับที่วันนั้นเขาเลี้ยงข้าวฮะ เลี้ยงข้าวที่เมืองต้าหลี่นะครับเนี่ย นี่บ้านเขาครับอยู่ตรงนี้นะ โอเคบ้านเขาอยู่ท่ามกลางท้องนาฮะเนี่ยมองออกไปตรงนี้ก็เป็นท้องนาแล้วนะฮะ แล้วก็สโนว์ก็เหมือนเดิมครับ เอาของมาฝากครับ <laughs> เขาถือเองนะ ขอช่วยก็ไม่ให้ช่วยเขาจะถือเอง นะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปดูบ้านเขาผมถ่ายแถวนี้ก่อนนะเป็นอย่างนี้
你说的哪个你会耶？你不要像老保洁啊，走近回反正是烦，好是好人。啊，是我。
แถวนี้เขาจะเป็นญาติพี่น้องอยู่ติดกันหมดฮะ บ้านเขาก็คือบ้านตรงนี้นะแล้วก็นี่ก็บ้านพี่ชายเขา บ้านพี่ชาย นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปเลย นี่ครับ คนที่นี่เขาชอบสร้างบ้าน ไม่ต่ำกว่า3ชั้นฮะ บางคนที่ผมเห็นนะคนที่ต้าหลี่เนี่ย สร้างบ้าน4ชั้น5ชั้นเลยฮะ ของที่นี่น่าจะ4หรือเปล่าเดี๋ยวผมลอง อันนี้เป็นจุดที่เห็นท้องนาฮะ เดี๋ยวผมค่อยพาไปดู ผมเอาตรงนี้ก่อนอ๋อ3ชั้นบ้านเขา3ชั้นฮะ3ชั้นครึ่งนิดๆ เพราะทางบนนั้นยังมีอะไรไม่รู้อีกตรงนั้น3ชั้นครึ่ง ลองเข้าไปดูข้างใน นี่
该叫人俺吃的，俺吃嘛。
อืม
上面太美了，拿给他换哈。
是不是上面太美了？
给他换个没尿了，裤子都打湿了。
哎呦，开什么？开什么？看了就不多。
โซฟาจะเน้นแบบโอโถงนิดนึง
这个裤子穿起多舒服的。
นี่เป็น กูเจิน เครื่องดนตรีนะฮะของจีน เปิดนิดหน่อย เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นโต๊ะชา โต๊ะชานี่ยาวเลยฮะ อันนี้เป็น ห้องครัวของเขา นี่ครับเพื่อนคนนี้ฮะ จำได้ใช่ไหมครับที่วันนั้น พากินข้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ อ๋อนั่นมันเป็นด้านในนั้นเป็นห้องครัวแบบ ยังไงอะไอตรงนี้ด้านหลังเป็นห้องครัวไฟ นี่เป็นแบบว่าครัวไฟฮะ เจ้า จั่วหมีเซียนใช่ไหม
做米线。
เขาจะทำ ขนมจีนเอ๊ะ什么米线นะ
样地米线。
ย่างปี้ <laughs> ชื่อหมู่บ้านเขานั่นแหละย่างปี้ นี่โอ้นี่เส้นใหญ่ๆนะฮะดูนิ้วผม เส้นใหญ่ฮะคือเส้นใหญ่กว่าขนมจีนของทางบ้านเรา ประมาณคูณ3อ่ะพูดง่ายๆคือมันเหมือนกับเส้นอะไรนะ เส้นอะไรนะลืมไปละที่เป็นพวกอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีครับ จำชื่อไม่ได้ <laughs> นี่ข้างหลังฮะ ข้างหลังนี่เขาเลี้ยง ทำบ่อไว้นะน่าจะเอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร เขาใช้อะไรเป็นฐานฮะ
啊，那这边楼顶上看也好看，这边楼顶
ให้คุณดูฮะตัวนี้ฮะ เขาใช้เปลือก
啊，搞刀壳，
เขือเถานะฮะก็คือ
搞刀壳，慢慢烧火。
เปลือกของวอลนัทครับที่ผมบอกแล้วว่าที่ต้าหลี่เนี่ยเขามีลูกวอลนัทเยอะมากแล้วก็มีชื่อเสียงของประเทศจีนด้วยนะในช่วงที่เป็นหน้าวอลนัทเนี่ยเขาก็จะขายวอลนัทกันฮะ วอลนัทที่มันเปลือกแข็งๆเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆก่อน นะนึกออกยังฮะข้างในเนี่ยเวลาแกะออกมาเนี่ยมันจะเป็นถั่วชนิดนึงนะวอลนัท ถั่วมันจะเป็นเหมือนรูปสมองอ่ะ มันจะบำรุงสมองได้ดีเลยวอลนัทนะฮะแล้วก็ไม่ได้ถูกๆนะแพงนะ เป็นพืชเศรษฐกิจของเมืองต้าหลี่ครับ สังเกตฮะว่าประเทศจีนเนี่ยนะฮะ บ้านแต่ละบ้านจะมีครัวที่ค่อนข้างใหญ่เพราะเขาถือว่า อาหารเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็แม่บ้านเนี่ย ทำกับข้าวเป็นหมดอะต้องบอกว่าทำกับข้าวเป็นแบบ 100% แล้วกันเพียงแต่ว่าใครจะทำอร่อยไม่อร่อยเท่านั้นอะ นะฮะต้องดูเขาทำเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูวัสดุอุปกรณ์นะฮะอันนี้เป็นถั่วโอ้ ฉางโต้ ฉางโต้ของที่ ต้าหลี่เนี่ยหวานมากครับ ที่ลี่เจียงยังหวานไม่เท่า ฉางโต้ของต้าหลี่นี่มีชื่อเสียงมาก
就是你帮我洗下外面那韭菜嘎，
这个人
外面那些菜洗出来没？
โอ้ นี่พริกเขากำลังทำพริกอยู่ฮะ
啊？什么？外面，你来一样东西不让拿个牌。
อะไรนะคะ มาม่าเอามือถือ มือถือของมาม่าอยู่ที่มาม่านั่นแหละ อยู่ที่มาม่า อ๋ออยู่ที่รถเหรอโอเคเดี๋ยวว่าเปล่าให้ค่ะ อันนี้ลูกเพื่อนฮะ ลูกเพื่อน นะลูกเพื่อนนี่จะมีผู้หญิงคนโตนี่แล้วก็ผู้ชายตรงนั้น อันนี้น่าจะเป็นลูกของญาติญาติกัน เขาก็มีลูกสองคนครับ นี่พ่ออาบแดดแล้วฮะ อาบแดดแล้ว เดี๋ยวผม ไปดูข้างบนด้านหลังว่าวิวทิวทัศน์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลืมเอามือถือให้เจียวเอามือถือให้เจียวก่อนลืมไป โอเคอ่ะ โอเคฮะ นี่เลย โอ้โห ตรงนี้ก็สามารถ ทำอะไรอะเก็บของเก็บอะไรได้หลายอย่างนะเพราะเขาทำหลังคาไปด้วยนะครับ
山泉水。
อ๋อนี่เขาบอกว่า
山上下来的
山上เขาบอกว่านี่เป็น น้ำแร่ฮะ น้ำแร่จากภูเขา เช่นกัน
健康，
<laughs> เพื่อสุขภาพ แล้วก็ตรงถัดมาก็เป็น บ้านของพี่ชายเขาอะฮะ อยู่ติดกันตรงนี้ ก็3ชั้นนะบ้านตรงนั้น3ชั้น ถัดจากห้องครัวมานะครับห้องด้านข้างเนี่ยก็เป็นห้องที่แบบว่า ต้องมีอะนะผมใครที่ทำบ้านที่เริ่มเป็นหลังๆมาเนี่ยจะต้องมีสิ่งนี้ฮะ โต๊ะเล่นไพ่นกกระจอกครับ <laughs> มีกันทุกบ้านนะที่บ้านของเจียวนั้นถ้าใครเคยได้ดูก็จะเห็นว่ามีเหมือนกันเนี่ยโต๊ะรู้สึกโต๊ะรุ่นเดียวกันเลยนะ โต๊ะรุ่นเดียวกันเลยครับ เอ๊ะนี่ทำอะไรอยู่นะเจียว
冲
ต้มผักเฉยๆเหรอ
ใช่ผักนี่เป็นชุนไข่ ชงไข่
ใช่แปลว่า
เป็นชื่อผัก
แล้วนี้คือจะ
วาซาบิของลี่เจียงเขาก็มีโรงงานวาซาบิวาซาบิทำจากอันนี้แหละค่ะ
อ๋อวาซาบิ
กลิ่นมันจะเหมือนวาซาบินิดนึง
อ๋อเนี่ยนะ
ทำจากผักนี้
แล้วนี้คือทำอะไรอยู่จะมากินกับ
เขาจะลวกแล้วก็เอามาใส่ขนมจีนไงนี่
อ๋อ ได้กลิ่นกันไหมฮะ <laughs> ไม่ได้กลิ่นหรอก ผมลองดมกลิ่นนิดนึง อ๋อ ตอนนี้กำลังลวกแล้วจะมาใส่ตรงนี้
火腿。
นี่เป็นขาหมูครับขาหมูแห้ง ขาหมูแห้งที่นี่คือเขาจะ อันนี้น่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นไว้นะครับปกติแล้วมันจะมี คือจะใส่เกลือใส่อะไรไว้บ้างแล้วครับ ตรงนี้เป็นประตูลับฮะ ประตูลับไปโผล่ที่ไหนเดี๋ยวจะบอกครับ เดินลงมาก่อน ประตูลับฮะ ก็มีคนลงมาเหมือนกัน มีข้างหลังตรงนู้นจะเป็นท้องนาฮะ และที่จริง อย่าบอกก็คือด้านเนี่ยจะเป็นประตูที่ไปเข้าบ้านพี่ชายของเขาด้านข้างนั่นเอง ซึ่งพี่ชายของเขาก็มีคนมาเที่ยวเหมือนกันนะฮะ มีคนมาเที่ยวเหมือนกัน นะครับ เป็นประตูลงมาทางท้องนานั่นเองนะฮะ ถ่ายเข้าไปในบ้านพี่เขานิดหนึ่ง นะฮะ เขาก็จัดสวนจัดอะไรเหมือนกัน มีเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟฮะ อันนี้เด็กเสิร์ฟฮะ เสิร์ฟของไว้ตรงนู้นแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้เมื่อกี้ไม่เห็น
啊，是不是就这样子？哇塞！
นี่เป็นที่เขาทำเมื่อกี้นะฮะ เป็นพวกเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไม่ทัน นี่เป็นหมูเป็นอะไรคือผัดฮะผัดแล้วก็เดี๋ยวเอามาทำเอามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเครื่อง เครื่อง
嗯，那个火腿还有点好吃嘎。但是你不要捞太多嘎，随便。让他们料整点过去拌断，这边都剁掉了，是吧？这边都剁掉了。
师傅给
师傅，你看，
小伙讲啊。
啊。
好，好了。
哇，这师傅一个饭，知道？
กระทะเขาใหญ่นะเดี๋ยวลองดูมือผมนะ
你看姐夫不是要还人那个是那个呗？
哎呀，我
มือผมเอาวางข้างๆกระทะ เนี่ยกระทะใหญ่ๆเลยฮะ
先把那人捞噻，小朋友也有小碗头还是请人塞的，这俺们这碗，那小朋友也只得两个才能吃，才吃，别的都不吃好像。
咱们都爱干净好了。
他只要配合好点就得了，哎呦，
หอม กลิ่นแบบว่าเข้าจมูกมากมันหอมมากฮะ
可以可以了，要上烫了还。
โดยเฉพาะน้ำซุปเนี่ย รู้เลยว่าเข้มข้นมากครับ นะครับเขาจะทำเป็นชามๆแล้วก็มีเครื่อง
哦，这个
นี่ตัวนี้เขาเอาเครื่องดื่มมาให้ฮะ
都没点那么多个事。
นะครับใครอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไป แต่ปกติก็ต้องใส่หมดนั่นแหละฮะ
嗯，
นี่ของพ่อฮะพ่อประเดิมก่อนเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มปรุงแล้วนะฮะ โอ้แค่ตัวนี้นี่ก็เข้มข้นแล้วเนี่ย
味道没有？
พอถั่วมันหอมแล้วหวานฮะ
你放点酸菜可以吗？
นี่แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี
酸菜多放点。
酸菜口的。
ขาหมูตัวนี้ก็จะมีรสชาติเค็มนิดๆอยู่แล้วนะที่จริงกินแค่นี้ก็อร่อยมากแล้วนะ
嗯，尝起来就香。
แต่ผมใส่หมู
嗯。
ตัวนี้ก่อนอีกนิดนึง ผสมน้ำมันนิดนึง นะฮะ
给你烫嘎，你们都喝这个。
ผักนิดนึง
你要不要喝这个啊？
妈妈，你要什么？
你想是吧？
妈妈，你喝不喝这个饮料？
ผักกินเยอะหน่อย
你帮他
你要什么？
ผัก
拌一下呗。
酱米线。
กินเยอะหน่อย
要不要这个？姐姐咬你的。
อ๋อเอ๊ะ
够不够？
พริกต้องใส่อย่างนี้เลย ไม่ใช่ฮะ <laughs> ล้อเล่นนิดหนึ่งเผ็ดดีฮะ
然后还有哪个？这是很苦的菜，你还有哪个你选？
แค่นี้ก็พอ ต่อไปเอ้ยขอแกะ
有点韭菜。
ตะเกียบให้หน่อย
那你就要这个吗？
จะใส่พวกผัก
那好吧，走吧，
โอเค
走吧。
นี่อันนี้เป็น หอมแบนฮะหอมแบนหรือว่า
这个我家了。
ลืมชื่ออีกแล้ว หอมแบนลวกฮะ
你什么才开心都吃了，开心吃一般的包子。
ใช่ไหม กุยช่ายกุยช่ายมีอีกชื่อหนึ่งคือกุยช่ายฮะอันนี้เป็นผักชี แล้วก็มีผักกาดดอง
那就找点吃了先。
吃。
嗯，那就先吃了先。
หมดละ เสร็จปุ๊บก็ค่อยใส่ ซีอิ๊ว นี่ครับ
味没鲜。
เอ๊ะ是这个是
酱油。
酱油โอเคถูกต้องละ 酱油นะฮะก็คือเป็นซีอิ๊ว ที่ประเทศไทยส่วนใหญ่เราจะชอบกินพวกน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวใช่ไหมฮะ แต่ที่นี่มันจะเป็นซีอิ๊วสูตรของเขาอะ
嗯，谢谢。
ที่มันจะหอมด้วย แล้วก็
小雪在哪里看到了？
จะบอกว่ามันซีอิ๊วขาวของเรามันจืดไปหน่อยอะ แล้วมันพูดง่ายๆมันเหมือนซอสปรุงรสสูตรหนึ่งที่ไม่มีในประเทศไทยอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
你小雪白吗？这个哦，撒皮，
อ๋อเอ๊ะเคย
他们这边有撒皮。
再开一点。
คำนี้เคยได้ยินจากที่ไหนนะซับ
干净吃，
พี
地方不难啊。
那些成品好了。
อ่า ใช่ไหม แล้วทำไมเขาทำเป็นอ่ะ
就你他买来你们是他
ซับพี อ๋อซื้อมาใช่ไหม
奶奶在，这个是三妹自己做的，
ถามหน่อย
嗯。
又是嗯了是吧？撒皮。
อ๋ออันนี้เขาซื้อมา
吃饭来的咋子？阿姨在带他吃饭，不他吃饭。
咱没吃吗？
好，
咱
尝尝啊，这火的
好吃啊！
多饭的，
ชิมน้ำหน่อย
蛮好的，
ต้องยกซดอย่างนี้เลย
这个不加饭的很好吃的。
อร่อย
没事，这个很老
กินก่อน
这个
是不肥，就那种，还是比较适合。
อืม
吃上你吃了噻，嘎，
หอมมัน
再来点个啊，
搬去了，搬。
หอมมันฮะ
那你们自己来个。
啊，自己来。
อร่อยมาก
来。
这还好。
要你要你。
那饮料在这。
妈妈呢？
尾巴包。
你前天是什么？是椰汁。
还是有点，这个不配。
这两个点
快点，快点，快点，快点！我点起来一点。
对呀，
嗯。
嗯，
先吃米线一口。
那就让工作再给他点米线。
喏，这个爸爸不是这个，如果不吃的话就冷掉了，中一碗能倒进去。
够了，我一碗够了。
啊，再吃一点，多吃一点，这个就一下。
哦，这个好吃好吃，这个。
什么？就把热到没？一小点。
อร่อยไหมหนู
看
อร่อยนะคะ อร่อยยังไงอร่อยอย่างนี้ไหม
慢慢吃，多吃一点。
ไหนยกนิ้วขึ้นมาสิ
咋一点？
ยกนิ้วขึ้นมาอร่อยยังไง
小宝快点来吃。
อ๋อกินน้ำก็อร่อยนะฮะ ยกนิ้วดิ
嗯。
ยกนิ้วนี้
嗯，赶紧
เยี่ยม <laughs> เยี่ยมเยี่ยม
可以。很好，很好，很好。
นี่เขาบอกว่าทำแห้งก็อร่อยฮะ
哎，我那个难得
嗯，他是烧核桃壳。
现在我看见了，
โอเค
他们烧他
เจ้าของบ้านเขากินแห้งครับตอนนี้
不烧柴，他烧核桃壳多。就把小雪丢在三妹家吧。哦。
นี่เป็นน้ำมะพร้าวครับ
没得话把这不得呢。
อีกยี่ห้อหนึ่ง
在下在呢，
ที
好，怎么样？有没有？
่ เริ่มมาดังทีหลังเขาจะมี วุ้นอยู่ข้างในด้วยแต่ว่าน้ำมะพร้าวนี้เขาจะผสม ทั้งน้ำข้างในแล้วก็เนื้อด้วย
还不能丢是我那个呢。
คนจีนเขาจะกินอย่างนี้นะฮะ
递上去。我们可以流动缸。 <laughs> 直接酒店里面的水你给拿。
เนี่ยพอจะเห็นวุ้นไหมฮะ
我刚才是造雪一拉我，我就。
ใสๆเป็นเม็ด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 นั่นน่ะ
你们家这些钱哈不算的，
เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยชอบนะ
像我们老人钱了是，
แต่หลังๆมากินบ่อยก็เลยโอเคครับ
不混，哎，不多了，
ชนกันครับสโนชอบ
哦钱。
好，好的。
ชนน้ำมะพร้าวกันครับ จริง
当时有点长半天，就人有点多了。好。
怎么了？吃饭了没？吃了，待会做糖吃是吧？唐轩，唐轩，去把家弟弟找回来玩。
เรามาดู สถาปัตยกรรมของเขานะครับ ก็ คล้ายๆที่ลี่เจียงฮะเห็นไหมครับเป็นกระเบื้องที่สีเทาๆนิดนึง แล้วก็จะเป็นครอบไว้อย่างนี้ใช้ปูน ครอบไว้นะครับ คล้ายๆกันฮะ เพราะว่าลี่เจียงกับต้าหลี่เนี่ยติดกัน ดังนั้นก็ เกือบจะไม่มีอะไรต่างนะจะบอกว่า 100% ก็ไม่ได้ฮะเกือบจะไม่มีอะไรต่าง ถ้าเป็นบ้านที่หลังใหญ่ๆแล้วก็ ยังทำแบบเดิมอยู่เนี่ยจะเห็นความแตกต่างนิดหน่อย นะแต่พอดีว่าบ้านหลังนี้เขา ไม่ได้ทำสไตล์แบบโบราณเท่าไหร่ฮะค่อนข้างจะมีความสมัยใหม่นิดนึง ก็เลยดูไม่ออกนะเพราะว่าอย่างเหมือนตัวเนี้ยอันนี้ก็เป็นสมัยใหม่ละนะฮะ
哎呀，把我抢来，话都说出来了。
ที่จริง มันจะมี ถ้าเป็นซุ้มประตูบ้านอะของที่นี่เขาจะโค้งแหลมกว่าของลี่เจียงฮะแต่ว่าบ้านนี้เขาไม่ได้ทำ แต่ผมจำได้ครับว่าบ้านพี่ชายของเขา ทำเป็นซุ้มประตูอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าไหนๆก็มาแล้วฮะ เดินไปนิดนึง นี่เนี่ยบ้านหลังนี้เริ่ม มีความแบบ ออกแบบนิดนึงนะฮะเขาจะทำปกติมันจะเป็นเรียบๆใช่ไหมแต่นี้เขาทำเป็นโค้งเป็นเหมือนคลื่นน้ำอะฮะ มีความต่างนิดนึง แต่ว่าหินแบบเนี้ยที่ทำเป็นรั้วนะทางลี่เจียงก็มีน่าจะพอจำได้นะครับถ้าเกิดดูคลิปผมตลอด ทางลี่เจียงก็จะมีเหมือนกันนะครับเอาหินมาทำเป็นรั้วอย่างนี้ เนี่ยผมจำได้เดี๋ยว จะเลี้ยวตรงนี้นิดนึงแล้วจะเป็น ซุ้มประตูของบ้านเขา เนี่ยแม้แต่บ้านนี้เองก็ไม่ทำซุ้มประตู เริ่มทำแบบสมัยใหม่มาก เดี๋ยวนะฮะ ใช่ละ ดูนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะอันนี้ลี่เจียงจะไม่ใช่อย่างนี้ ลี่เจียงตรงซุ้มประตูมันจะแบบไม่โค้งมากขนาดนี้ฮะ ของลี่เจียงมันจะแบบว่าโค้งนิดเดียวอ่ะจะแบบว่าหักมุมปลายนิดเดียวแต่นี่เขาจะขึ้นไปแบบว่า สูงมากกว่าตรงสันเห็นไหมฮะ ตรงสันอะไรอะสันหลังคาตรงนั้นอะสันตรงกลางนั่นนะอันนี้จะมุมทั้งสี่มุมจะสูงมากกว่าเลย นะไอ้ตรงเนี้ยแหละที่ผมเห็นแล้วชัดเจนที่สุดนะครับสำหรับต้าหลี่ กับลี่เจียงมันต่างกันตรงเนี้ยฮะ
哎我
像其他地方像内江很贵的家
นะครับ
它一挑了，
เจ้าบ้านก็ต้องมาทำการชงชา
几经火两三天就烂到家，你其他地方不行。
ให้กับแขก
啊，丽江它不一样，丽江主要是你吃的有这个是吧？
对呀，
嗯。
这在泰国喝一把，多好的。 <laughs> 这个师傅请去泰国泡茶是吗？
哦，那个我把请大师来泡嘞，嗯。
来，
嗯。
我拿又是那个你，你不要说。
你不要全部，不是你不要全部放出来煮。
想睡觉。
ปกติน้ำแรกเขาจะล้างแก้วก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เช่
哎，这苹果不要乱死，
นี่เป็นชาขาว ภาษาจีนเขาเรียกไปชาฮะ ชานี่จะหอมหอมหน่อย เสียดายครับคนไทยไม่ค่อยจิบชากันเท่าไหร่ที่จริงมันมีประโยชน์เยอะมากเลยฮะ
你家简单，
嗯，
你家简单这个，
เพราะว่าจิบชาแล้ว
没这种好，就是买呢，
是你家个搞个说的，
มันคาเฟอีนมัน
这个它是
这是为什么？
咋说呢？
คาเฟอีนมันไม่เยอะเท่าไหร่สามารถจิบได้ทั้งวันนะฮะ
它可能是比较小点啊，它比咱们
哦，哎，我这个太好看了，这个它像素啊。
苹果的像素，它始终是比一般的还好。苹果真的是它这个分辨率没啊，肚子啊，最好。
刚好合着肚子。
老是说前面太壮了。
要擦擦背
对对。
啊！
装在高处去，然后
我等他放下来，我又有，他要开始吃，你看那个。
哎，这个袋子先
先放下来，先放下来，还没准备好呢，还没准备好。
等一下过来。
搞这种情调，搞得好了，格调。
哎，搞得好了，搞得好了，回家。
你坐的，我喝多吃的太多了，中国，
我喝点啥了，是吧？
嗯，像云南，而且它年份还不长，这个是18年的，
还好喝嘞。
18年。
8年的，嗯。你看它这个汤色也差不多，
大理的茶嘞。
不是，说给你是西冰岛西归，我是冰岛，
没有。
哦，
冰岛
冰岛，它是冰岛瓶在里面，
临沧啊，
临沧的茶干，
临沧茶，嗯，
临沧的冰岛有些的。
对，临沧茶它会比较甜柔，嘎。
我喝的冰岛茶，以前喝过一段时间。
อันนี้เป็นชาอีกแบบหนึ่ง ชาของประเทศจีนมีเยอะมากฮะ
你们是茶东西做吗？哪里茶红、
你像它这个茶香，正宗的
หลิงชางของยูนนาน
平昌，
茶香了，
有些云南。嗯。
ยูนนาน ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งชาอีกเมืองหนึ่งที่กำลังกินกันอยู่
它是那种正宗的那种茶香味，它没有得别的
是的，
อันนี้เปลี่ยน
没得。
它不是那种，就是人家冬季的那种
ชาแล้วนะ อันนี้กลิ่นจะอีกแบบหนึ่งเลยฮะ
嗯。
สีเกือบจะเหมือนกันแต่ว่ากลิ่นไม่เหมือนกันนะ
我们云南的茶和云南鱼，
หืม
泰国没有，
ที่กูไม่อยู่
泰国没有，所以你翻译不了，你就直接香园就好了。
ชื่ออะไรนะเชียงเหวียน
香园，嗯，
เชียงเหวียนคือตอนแรกลูกมันใหญ่ๆ
香瓜。
ใหญ่ๆเหมือนส้มโอเลย
对，香瓜也不成，
แล้วก็กลิ่นก็เหมือนส้มโอนะ
别都给他。
แต่ว่าเขากินอย่างเงี้ย กิน
他可会说我家是切很薄的。
เหมือนเปลือกส้มโออ่ะ คืออันเนี้ยกินอย่างนี้เลย
所以这个茶影响了口感，碎，碎。
แต่ว่าตอนนี้ผมอิ่มครับ
茶底可能不太好，但冰片的味道还是好。
ผมไม่ชิมให้แล้วนะ
嗯，就是我把那个
คือรสชาติจะเหมือนส้มโอเลย แต่ว่า
上面的火，就是它偏碎，它摆我的是搬碎的。
มันเหมือนแบบกินแบบเหมือนแตงอ่ะเหมือนแตงชนิดหนึ่งอ่ะ ที่ไทยไม่มีนะฮะ
换它泡之后太影响。
เนี่ยมาเที่ยวบ้านเขาเขายังเอา ของฝากให้เรากลับไปเต็มเลยฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับ ผมมีคลิปแบบนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งจะเป็น vlog ชีวิตส่วนตัวของผมทั้งในไทยและในจีน ช่วงนี้อยู่จีนมาปีกว่าแล้วฮะ ไม่ได้กลับเพราะว่า โควิด-19 เนี่ยแหละครับ ยังเดินทางไม่ได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เองผมก็ยังมีสอนพวกขายของออนไลน์ หาเงินออนไลน์ สั่งของจากจีน หารายได้เสริม อะไรพวกนี้อีกเยอะแยะมากมายครับ ที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้น แล้วก็ผมสอนแบบฟรีๆนะครับ คุณสามารถติดตามได้ทุกวันเลยครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็จบลงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ